กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เจอกับคุณสมัยแสนบุตดา บุตดาบุตดา มาอีกแล้วไอ้พวกแบบชอบเดินหมาก ม้าโยงซ้ายนี่เว้ยนี่มันหมากอะไรครับเนี่ย ม้าซ้ายสามเบี้ย คุณพระ บังคับผมเดินม้าเทียมมะเนี่ย จริงนะเนี่ยซีเรียสจริงจังนะเนี่ย บังคับผมเดินม้าเทียมชัดๆเลย กินก่อน ตัวนี้มั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันนะ พอดีไม่ใช่เซียนเปิดหมาก <laughs> เริ่มมั่วแล้วแต่ผมว่ารูปนี้น่าจะโอเคนะผมว่าถ้า พี่น้อง FC ไปเดินต่อผมว่าน่าจะเดินกันได้แล้วผมว่ารูปนี้หลายคนน่าจะชอบกัน ฟึบฟึบฟึบ น่าจะเดินกันได้แล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะผมจะโชว์ทางโคนทางเม็ดให้ดูนะหมากรุกไทยแบบสไตล์แบบหน้าเบี้ยเชิงเบี้ยนะ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะยุคสมัยปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปอะเนาะหลายคนอาจจะไม่ชอบเชิงเบี้ยสักเท่าไหร่แต่ว่า มันก็คือ หนึ่งในรากฐานของการเดินหมากรุก ยุคสมัยก่อนที่หลายคนชอบ หลายคนจะติดปากนะด้วยคำว่าคลาสสิก มันคือความคลาสสิกของหมากรุกไทยอะไรเงี้ยหลายคนก็จะติดปากเรียกกันอย่างงี้ ผมไม่รู้ว่าคลาสสิกอะไรไม่รู้ อันไหนดีอันไหนน่าสนใจก็เดินหมดอะผมไม่รู้นะคลาสสิก ไม่รู้จักไม่สนใจ กินมามันก็เบี้ยกินตอบหงายมาผมแทงไล่มาเอายังไงพี่อะ เอายังไงล่ะจ๊ะพี่จ๋า แทงไล่ม้านะครับแบบนี้สบายละ เดินง่ายนะครับหมากรุกทรงนี้สีขาวเดินง่ายกว่าครับสรุปเลย เป็นภาษาที่เขียนไว้ใช้ในตำรานะ <laughs> นี่เพื่อนๆดูนี่นะ นี่เป็นไง แก้ปัญหาแบบง่ายๆยังไงเขาต้องเอาม้ากินแล้วแหละถ้าไม่กินก็ถอยไปอ่ะแต่ผมก็เอาขุนกิน ลูกหมากนี่เดินง่ายกว่านะครับง่ายกว่าแบบชัดเจนเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำทางหมากเป็นแท่นหมากเป็นเนี่ยก็จะเข้าใจที่ผมพูดนะอย่างเงี้ยเราก็เอาเม็ด ร้อยเรียงเข้าไป แล้วเดี๋ยวขุนน่ะขุนตำแหน่งมันไม่ใช่ใช่ไหมครับเราก็ขยับหนี นี่เองแค่นี้ เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็จะแหกมาเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเขาจะแหกเบี้ยแหกอะไรมาแต่ว่านั่นก็คือ จุดจบเขาแล้วเพราะว่า เราได้ทำการ set up ทุกอย่างไว้แล้วเราขอมีแท่นหมากมีอะไรเงี้ยเราพอละขอแค่แท่นหมากแท่นเดียวพอเพราะตรงเนี้ยเรามีเบี้ยชะเง้อหงายละผมแบบไม่ค่อยใส่ใจอะไรตรงนี้มากนะ กินไปเลย เขายิ่งแลกเขายิ่งแพ้นะ ยิ่งเดินหน้ายิ่งถอยหลังนะครับ เนี่ยดู เขาเดินหน้ามาเรื่อยๆนะแต่มันกลับกลายเป็นการว่าเขาแบบยิ่งถอยหลังลงคลองเรื่อยๆ เนี่ย จังหวะมันโดนคุมไม่หมดเลย เนี่ยกดเข้าไปอีกเนี่ยจังหวะเนี้ย เดี๋ยวเตรียมเอาโคนกินเบี้ยอะไรเงี้ย โอ้โหรุนแรงนะแบบได้ทีเดินก่อนตลอดนะโคนยังกินเบี้ยไม่ได้นะเพราะถ้าโคนกินเบี้ยเขาเรือกินเบี้ยด้วย อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ เอ๊ะหรือว่าเดินได้ถ้าเกิดเราหงายเบี้ยให้เขากินฟรี เขาเอาโคนกินเราเอาโคนกินเบี้ยเขาเราจะได้กินโคนเขาฟรีใช่หรือไม่ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราหงายเบี้ยแล้วเขาไม่กินล่ะ ก็จะเหงาเพราะเบี้ยมันก็จะไปอยู่ตรงนั้น โอกาสตายก็มีสูง อ่ะโอเค ก็จริงอย่างที่คิดนะเนาะ เพราะฉะนั้นผมเลยได้คำตอบว่ายังไงเสียก็ตามแต่ก่อนทำอะไรยังไงก็ต้องผูกไว้ก่อนนะ แล้วก็รู้สึกว่าโคนตัวนี้มันจะไม่ได้ใช้งั้นเราก็ set up ไหม เดินเป็นหมากเซตทรงไปเลย แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าตอนนี้ ไม่รีบบุกเราก็ไม่แพ้นะเราไม่จำเป็นต้องรีบบุกก็ได้นะสถานการณ์หมากแบบ โกงแบบเนี้ยนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรีบบุกเพราะว่า ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเบี้ยของฝ่ายตรงข้าม3ตัวเนี่ยตรงเนี้ยตรง center เขาอ่ะมันเป็นเบี้ยจุดอ่อนหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ปั้นทรงนะเอาโคนไปยืนที่ขอไข่อะไรนะ ขอไข่4ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ปั้นทรงไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะก็เดินได้แค่แบบ เดินไปเดินมาเลยเพราะอีกอย่างอย่าลืมนะมีเบี้ยชะเง้อหงายด้วยนะเราไม่จำเป็นต้องรีบบุกเราเดินแบบคลาสสิกมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็คลาสสิกให้มันจบเกมไปเลยแล้วกันให้มันจบๆกันไปนะ เนี่ยไหนๆก็เดินคลาสสิกแล้วอ่ะเนี่ยคลาสสิกมันตั้งแต่ต้นจนจบไปเลย <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์ผมนะเนี่ยมันคือความฟินของหมากรุกไทยที่ หลายคนไม่เข้าใจเวลาคุยแล้วคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ฟินตรงไหนนี่มันฟินตรงนี้เนี่ยมันฟินตรงได้บีบฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวดูดิ ดูจังหวะการบีบ ใช่ไหม ฟินจะตายใครไม่ชอบผมชอบอ่ะ อย่างฟินอ่ะ เนี่ยดูสุดท้ายฝ่ายตรงข้ามก็พลาดไม่ผมกินเบี้ยฟรีเนี่ย แต่ถ้าเรากินเบี้ยฟรีแล้วถ้าเขาเกิดไม่กินก็ มันก็เหงาอยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหมมันมีอาการเหงาๆอยู่นะ ไม่กินไม่กินเราหยิ่งนะเราเลือกได้เราแบบเราคนหล่อเนี่ยหล่อ นี่ กดเข้าไปอีก มัน เขายั่วเหลือเกินนะเนี่ยทำไมเขาถึงได้ยั่วขนาดนี้เราลองเล่นแบบนี้ดูไหม นี่เล่นแบบนี้มันต้องพนุ่มคนนี้เลยเรือกินสองคนนี่ นี่ กินฟรีๆไม่ชอบนะชอบแบบต้องจ่ายนะต้องจ่ายซะหน่อยเนี่ยถึงจะสนุกเร้าใจ โอ้โห เปรี้ยงลุกเข้าไป ลุก ไม่มีตัวจะเดินมาทุกคน ลงเรือมาจับเรือ ถ้ากินไล่เรือเขาจะต้องถอยเรือใช่หรือไม่ เราเอาโคนบิดไปจับเบี้ย กินทะลวงลุกเข้ามาโอเคผมว่าน่าจะ เหลือตัวหมากพอท้ายเกมนะ เพราะว่าซีกซ้ายมือเราไม่ต้องซีเรียสแล้วเพราะว่าโคนเรามันยืนผูกหมดแล้วมันทำหน้าที่มันครบแล้วจบกระบวนการแล้ว เราเดินตัวนี้ไปเลยดีกว่าแรงสุดแล้ว ลุก เขาขยับขุนถอย ลุกเข้าไปอีกหนึ่งที หรือว่าจะปักโคนไปถ้าปักโคนไปเขาจะเอาเรือมาผูกแน่นอน โอเคผมว่า ผมได้คำตอบแล้ว ลุกก่อนหนึ่งทีครับ ถ้าเขาถอยตานี้ก็ ลุก โอ้โห ถ้าเขาเดินตานี้ ก็ตานี้ครับ เขาต่อมาอีก ก็ปั๊มหัวใจเขาหน่อยไหม ปั๊มหัวใจเขาหน่อยปั๊มหัวใจเข้าไปหน่อย ฝ่ายตรงข้ามไม่ไหว ฝ่ายตรงข้ามด่าพ่อแล้วมั้งเนี่ย โอ้หนักเหลือเกินนะโดนบีบเยอะเลยอ่ะ ลุก ผมไม่กินเบี้ยตัวด้านนู้นด้วยนะเพราะว่ากินไปก็เท่านั้นนะอันนี้ผมพูดเลย เพราะผมมองว่าทุกอย่างมันโดนเคลียร์หมดแล้วมันผูกหมดแล้วไม่จำเป็นต้องรีบกินนะเนี่ยเรามากินเบี้ยด้านนี้ดีกว่า เบี้ยด้านนี้คือเบี้ยที่ต้องกิน แต่ต้องกินยังไงก็ต้องดูดีๆด้วยนะไม่ใช่ว่ากินแล้วเรือออกไม่ได้อันนี้ไม่เอานะอันนี้คือเรือมันออกได้ไง เรือมันออกได้ผมไม่ซีเรียสไง เนี่ยจับต่อเรื่อยๆนะเนี่ยกินกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กไปเรื่อยๆ ลุก ลุก ขึ้นเบี้ย <laughs> ดูแบบเคลียร์เกมง่ายๆดีเนาะ นี่สวป ลุก น่าบิดขุน ถอยดีกว่า ผมว่าต้องไปเรียก พลโคนมาเล่นแล้วมั้งเนี่ย พลทหารโคน อาจจะต้องไปเรียกพลทหารโคนมาเล่นนะเนี่ย โอ้เดินบีบยากเลยวะ <laughs> โอ้โหฝ่ายตรงข้ามแบบไม่ยอมตายที น่าเบื่อพี่เดินแบบเนี้ยพี่เล่นคนเดียวปะ อ่ะ หมดตัวเดินแล้วมั้งพี่ สีแดงไม่มีตัวเดินแล้วมั้ง จะเดินอะไรอีกวะน่ะ อยากรู้เหลือเกินนะ โอ้โหมันยังเดินได้อยู่วะเฮ้ย หรือจะเชื่อ ว่าผมไม่สนใจนะผมไปไล่กินเบี้ยก็ได้ <laughs> ผมเบื่อแล้ว มันบีบไม่ได้ก็บีบไม่ได้วะ โอ้โห ผมเบื่อแล้วนะครับผมว่าผมไม่ไหวแล้ว มันบีบไม่ได้ก็บีบไม่ได้อะผมก็ไปไล่กินเบี้ยก็ได้แล้วเดี๋ยวผมมาชนะโคนเบี้ยก็ได้อะถ้ามันบีบด้วยจังหวะฝีมือแบบเบี้ย2ตัวเรือลำหนึ่งไม่ได้นะ คงต้องอย่างเงี้ย อ๋อผมรู้แล้ว ลุก นี่ น่ารำคาญ มา กินให้มันหมดไปทุกคน ไล่3เบี้ยโอเค มา นี่มันจบๆกันไปนะครับทุกคน หงายตัวหนึ่งหงายตัวที่1นะ มา มา ไล่กันแบบชำนิชำนาญครับ จะแวบ ล้อมกรอบ ล้อมกรอบไปอีก ล้อมกรอบ โหนี่มันเบี้ยตรงมุมด้วยนะเนี่ย ไล่ไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะมัน ไล่ยังไงนะ น่าจะแบบประมาณนี้นะผมว่า ชึบ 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 ลุก ลุกจน ลุกจน โอ้ คิดจะเล่นหมากรุกทั้งทีกระดานดีๆก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขันสนใจติดต่อ LINE @makrukthai